สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ คลิปนี้มาพูดถึงเรื่องอ่า Hedge นะครับ Hedge Hedged Fund หรือว่า Currency Hedge หรือว่า อี ที เอฟ อี ที เอฟ อี ที เอฟ Hedge นะครับผม Hedge ก็คือตัวนี้ครับ H E D G E บางคนไม่เข้าใจว่าอ่า Hedge คืออะไรนะครับผม บางตัวมันจะอ่าสำหรับของออสเตรเลียเนี่ยจะมี H อยู่ข้างหน้าคือ H N D Q นะครับ ถ้าเป็นตัวปกติก็จะเป็น N D Q แต่ก็จะมี H N D Q ด้วยคืออะไร ก็คือมันเป็นกองทุนรวมที่มาจากต่างประเทศที่ไม่ใช่ของอ่าประเทศ origin หรือว่าประเทศท้องถิ่น เช่นสมมุติถ้าเป็นออสเตรเลีย เอ็น ดี คิว NASDAQ เนี่ยเป็นอ่า Index หรือว่าเป็นกองทุนจากอ่าอเมริกานะผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็น H N D Q คือเขาแปลเขาแปลอ่าค่าเงินเนี่ยมาเป็นออสเตรเลียดอลลาร์แล้วสำหรับเป็นอ่าค่าเงินของประเทศ origin แล้วก็คือเป็นประเทศ เป็นค่าเงินของประเทศท้องถิ่นแล้วนะครับผมก็คือจะเป็นจะเรียกว่า Hedge ซึ่งเข้าใจง่ายๆก็คือว่า อ่าเดี๋ยวไป เอ็น ดี คิว ก่อน เข้าใจง่ายๆก็คือว่า ถ้าเป็น เอ็น ดี คิว ธรรมดาเนี่ยมันยังเป็น ยู เอส ดอลลาร์อยู่ เพราะฉะนั้นถ้านะผม เวลาที่อ่ามันทำกำไรได้หรือว่า ตอนที่คุณขายไปหรือว่า มันมีปันผลกำไรกลับมาเนี่ย ถ้าณตอนนั้นที่คุณได้รับปันผลเนี่ยอเมริกาหรือว่า ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยแข็งกว่าออสเตรเลียนดอลลาร์คุณก็จะได้ อ่าผลประโยชน์จากส่วนต่างตรงนี้นะผมแต่นะครับถ้าณเวลานั้น ยู เอส ดอลลาร์อ่อนกว่าออสเตรเลียนดอลลาร์เนี่ยคุณก็เสียประโยชน์ตรงนี้ไปสำหรับสำหรับตัวที่เป็น เอ็น ดี เอ็น ดี คิว เฉยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียต่างกัน แต่ถ้าเป็น H N D Q นะครับก็เป็นในทางกลับกันก็คือมันแปลมาเป็นออสเตรเลียนแล้ว ขณะที่คุณได้รับปันผลหรือได้รับกำไรเนี่ย ถ้าณตอนนั้นออสเตรเลียนดอลลาร์แข็งกว่า ยู เอส ดี นะครับผม คุณก็ได้ผลประโยชน์จากตรงนั้นจากตรงนี้นะครับผมจากการที่มันเป็น Hedge เนี่ย Hedged Fund หรือ Hedged อี ที เอฟ หรือว่า Currency Hedge เนี่ยคุณก็ได้ผลประโยชน์จากตรงนี้เพราะว่าเงินท้องถิ่นของคุณแข็งกว่าอ่าเงิน อ่า ของตลาดนะครับผม แต่ในทางกลับกันถ้า H N D Q นะตัว H เนี่ย ยู เอส ดอลลาร์แข็งกว่าออสเตรเลียหรือว่าออสเตรเลียอ่อนกว่า ยู เอส เนี่ยคุณก็เสียผลประโยชน์ตรงนั้นไปนะครับผมก็จะได้น้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำอาจจะถือทั้งสองอันก็ได้นะครับ คุณต้องมาดูราคา ราคาปกติมันจะพอๆกันอยู่แล้ว นะครับสำหรับ H กับไม่ H นะ ก็คือได้ H ก็คือแปลงมาเป็นเงินท้องถิ่นเป็น origin แล้ว คุณก็จะได้ไม่ต้องไปกังวลกับส่วนต่างอะไรมากมายนักนะครับผม ถ้าคุณมั่นใจว่าเงิน origin คุณ มันมีโอกาสที่จะแข็งกว่า เงินอของ Market นะครับผม แต่ส่วนและส่วนมากแล้วเนี่ยถ้ามันแปลงมาเป็นเงิน Origin H H currency แล้วมันจะไม่ค่อยมีกระทบเท่าไหร่ก็คือกำไรอะไรก็ตามนั้นจะแพลนๆแต่ว่าถ้าเป็น เอ็น ดี คิว หรือว่าที่ไม่เป็น H เนี่ยเป็นตัวธรรมดาเนี่ย คุณยังจะมีลุ้นที่จะได้ส่วนต่างจาก ค่าเงินตรงนั้นนะครับ มันจะมี เอช เจ พี เอ็น อีกนะครับผมที่เป็น H Japan เป็นตลาดหุ้นจากญี่ปุ่นเพราะนั้นถ้าณตอนที่ปันผลกลับมาหรือตอนที่คุณได้กำไรเนี่ย ถ้าเงินออสเตรเลียแข็งกว่าเงินญี่ปุ่นคุณก็ได้ผลประโยชน์ตรงนั้นถ้าณตอนนั้นเงินออสเตรเลียอ่อนกว่าเงินญี่ปุ่นคุณก็เสียผลประโยชน์ไปเท่านั้นเองนะครับผมแต่มันไม่ได้ผลไม่ได้กระทบอะไรมากความจริงแล้วมันแค่แปลงมาเป็นแค่จากเงินเยนแปลงมาเป็นอ่าเงินออสเตรเลียเป็น H เท่านั้นเองนะครับผม บางตัวก็จะเป็น H ไปเลยจะไม่มีตัว Original อย่างเช่น เอช เจ พี เอ็น ก็จะเป็น H ไปเลยเพราะว่าจะไม่มีเป็นเงินเยนให้นะครับแต่ถ้าเป็นตลาดหุ้นอเมริกาแบบนี้มันยังมีโอกาสได้ที่จะเป็นเงิน Origin อีติก็เหมือนกันนะครับ <coughs> อีติก็จะมี H อีติเหมือนกันนะครับ จริงๆมันก็จะมีอีกมี คิว แอล ที วาย แล้วก็จะมี H คิว แอล ที อีกนะครับเดี๋ยวจะให้ดู อ่า อีติก็จะเป็นพวกบริษัทอะไรบ้างแล้วก็มาดูนะครับ Apple Visa หรือ Cisco อะไรพวกนี้จะเป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีพัฒนาที่มีโอกาสที่จะมีโอกาสพัฒนาต่อเนื่องในอนาคตเราจะเรียกว่า ethical หรือว่า sustainable นะครับ มี eBay มีอะไรพวกนี้แหละครับ ก็คือเทคโนโลยีนะครับหรือว่า บริษัทที่มีโอกาสอยู่ต่อได้ยาวในอนาคตหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็น ethical มีบันไดนำโกะด้วยอันนี้ก็คือรวมหมดเลยทั่วโลกนะครับบริษัทใหญ่ๆ ก็ต้องไปศึกษาดูนี่มี Honda Motor มีอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ลองไปศึกษาดูนะครับ แต่ตัวนี้ได้รางวัลอ่า Money Award นะครับตัวนี้ได้รางวัล Money Award สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นตัวที่อ่าคุณควรค่าจากการลงแก่การลงทุนราคาก็ยังไม่แพงนะ เอ็น เอ วี อยู่ที่ สิบสามจุดสามสาม อย่าลืมว่า อี ที เอฟ เนี่ยเราจะซื้อ ราคาที่ต่ำกว่า เอ็น เอ วี หรือเท่ากับ เอ็น เอ วี เท่านั้นจะไม่ซื้อราคาที่สูงกว่า เอ็น เอ วี นะครับผม สิ่งที่เราดูเวลาเราซื้อขายหุ้นเวลาเราซื้อหุ้นหรือว่าซื้อ อี ที เอฟ เนี่ยสำหรับผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ขายนะจะให้ซื้อเก็บไว้เรื่อยๆสะสมยูนิตไปเรื่อยๆนะครับแต่คุณจะต้องดูตัวที่มันปันผลกลับมาได้ดีนะครับ สำคัญตรงอ่า distribution unit นะ ตัวนี้เนี่ยปันผลปีละสองรอบนะ อี ติ ตะกี้ เอ็น ดี คิว ว่าปันผลปีละสองรอบ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูว่าการซื้อหุ้นหรือว่าซื้อ อี ที เอฟ เนี่ย การสะสมหุ้น อี ที เอฟ เนี่ย มันคืออะไรยังไง ควรคิดอะไรยังไงนะครับผม สำหรับผมเนี่ยมันคือการการสร้างกองทัพการเงิน หรือว่าการซื้อรายได้ของคุณในอนาคตโดยที่คุณไม่ต้องทำงาน มันเป็นการซื้อรายได้ของเรานะครับผม การที่เรามีเงินเนี่ยแล้วเอาไปซื้อเงินซื้อหุ้นเนี่ย เอาเงินตัวเนี้ยไปซื้อเพื่อที่จะได้เงินปันผลกลับมาเนี่ย ก็คือเราเอาเงินไปซื้อ income ของเรา เอาเงินไปซื้อรายได้ของเรา ที่แล้วมันจะเป็นรายได้นั้นเนี่ยในอนาคตของเราได้ตลอดไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ามันเราเลือกของเราเนี่ยจะเป็น passive fund เป็น passive income เนาะเราสร้าง passive ของเราเองด้วยการซื้อหุ้นกินปันผลในตลาดหุ้น เราจะไม่แบบมานั่งซื้อขายเทรดหุ้นไม่ใช่ ผมจะนั่งอ่าซื้อสะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็สะสม unit ไปนะครับ เรามาดูตัวนี้ปันผลมาสองรอบอ่าเรามาดูตรง distribution unit เราจะดูว่า unit หนึ่งเนี่ยเขาปันผลต่อ unit เนี่ย ปีละเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่หกสิบห้าสตังค์นะครับหกสิบห้าเซนเนาะหกสิบห้าเซน ผมจะไม่มานั่งดูตรงเปอร์เซ็นต์แล้ว เพราะว่าเปอร์เซ็นต์สูงแต่บางที per unit มันน้อยเห็นไหม เพราะว่ากำไรเนี่ยกำไรมันปันผลกำไรมันอาจจะน้อยปันผลออกมาเยอะมันก็จะได้น้อยนะครับผมถ้ากำไรเยอะปันผลออกมาอ่าเปอร์เซ็นต์น้อยมันก็มีโอกาสได้เยอะเพราะฉะนั้นตรงเปอร์เซ็นต์ไม่สนใจผมจะมาสนใจตรง per unit และ distribution per unit เนี่ยว่าอ่าถ้าเราซื้อถือสมมุติเราซื้อ หนึ่งพัน unit เรามีถืออยู่ หนึ่งพัน unit เนี่ยให้คิดไปเลยว่า unit ละดอลได้กลับมาต่อปี เพราะฉะนั้นคุณก็เอาเงินสมมุติเอาเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยไปซื้อ หนึ่งพัน unit คุณก็จะได้ หนึ่งพัน เหรียญกลับมาต่อปีประมาณนี้ เรามาดูอันอื่น อันเนี้ยเห็นไหมมันจะตกที่ unit ละดอลประมาณนี้ เพราะว่าตัวนี้ปันผลปีละสองรอบ อันนี้ได้หนึ่งดอลกว่า ยังไงก็ได้แล้ว เพราะว่า แต่ละตัวที่ดูเนี่ยพยายามดูที่มันมีโอกาสได้หนึ่งดอลนะครับผม อันนี้เริ่มต้นมาอาจจะยังไม่ได้มากมายเท่าไหร่ แต่มันก็มีโอกาสมันก็ดีขึ้นตัวนี้หนึ่งดอลแล้ว และที่สำคัญคือปีนี้เนี่ย มันได้รางวัล Money Award เพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้าก็มีโอกาสที่จะได้ unit ละดอลอีกก็ขึ้นอยู่กับ performance ของมันด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ performance ดีอยู่แล้วล่ะอิติ เพราะว่ามัน performance ดีอยู่แล้วนะครับ คือผมจะเลือกแต่ตัวที่มันโอเคดีๆมาแล้วก็เอามาลงทุนเนาะ performance หายไปไหนแล้วไม่รู้ performance อยู่นี่ครับ เห็นไหม ไม่มีลบเลย เป็นบวกขึ้นเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ปีหน้าคุณมีโอกาสได้ปันผลเยอะแน่นอน ถ้า performance มันดีคุณ expect ได้เลยว่า ปีหน้าคุณมีโอกาสที่จะได้ปันผลกลับมาเยอะแน่นอน ก็คือ unit ละดอลคุณมีโอกาสได้แน่ๆอ่า ที่สำคัญ อี ที เอฟ เนี่ย ข้อดีของมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในแพ็กเกจนี้ ในแพ็กเกจนั้นๆเนี่ย ใน อี ที เอฟ เนี่ย มันมีหุ้นหลายบริษัทถูกไหมหุ้นหลายตัวเนี่ย แล้วใน อี ที เอฟ นั้นเนี่ย ถ้าเขามีการซื้อขายหุ้น หรือว่ามีการตัดทำกำไรเก็บกลับมาเนี่ย ในในตัวแพ็กเกจเนี่ย ในตัว อี ที เอฟ เนี่ย เขาก็จะแบ่งกำไรที่เขาทำได้เนี่ย เรียกว่า capital return รวมมาให้คุณในปันผลด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณไม่รู้หรอกว่าอ่ามันเป็นเท่าไหร่ในแต่ละปี ไม่แน่นอน ตรงนี้ไม่แน่นอน บางทีก็โคตรเยอะเลย บางทีก็ไม่เท่าไหร่ แต่มันก็มีให้คุณมันคืออ่าโอกาสที่คุณจะได้รับเพิ่มมากขึ้นนะครับผม จากอ่าจากที่จะได้แค่อ่าหนึ่งดอลต่อ unit คุณก็อาจจะได้เยอะขึ้นประมาณนี้ ซึ่งล่าสุดเนี่ยมี ไอ เอช วี วี ของออสเตรเลียที่ทำสถิติให้กลับมาเนี่ย รวมกับ Capital Return นะที่เขาทำกำไรได้ เพราะเขามีการซื้อขายหุ้นมีการปรับอ่าปรับตัวที่อ่ามันเจ๊งหรือตัวที่มันไม่ดีออกไปแล้วซื้อตัวใหม่เข้ามา แล้วก็มีการซื้อขายหุ้นในใน อี ที เอฟ เนี่ยแล้วเขาปันผลออกมา Capital Return บวกกับบวกกับอ่า Dividend เนี่ยเก้าสิบเอ็ดเหรียญ per unit นะครับผม เก้าสิบเอ็ด per unit นะ ถ้าคุณถือ หนึ่งพัน unit ตัวนั้นเนี่ย คุณก็เอา เก้าสิบคูณหนึ่งพัน เข้าไปก็จะเป็นเงินที่คุณได้รับก็ประมาณ เก้าหมื่น เหรียญประมาณนี้นะครับผม นี่คือโอกาสของ Capital Return ซึ่งหุ้นเดี่ยวจะไม่มีหุ้นเดี่ยวคุณจะต้องซื้อเองขายเอง แต่นี่ อี ที เอฟ มันมีการซื้อขายอ่าภายในนั้นเลย แล้วก็มีการแบ่งกำไรเสร็จสรรพมาให้คุณเรียบร้อย ในรูปแบบของการปันผลด้วยนะครับผม ไม่ใช่รูปแบบของกำไรหรือ Capital Gain เป็นรูปแบบของการปันผลกลับมานะ ไม่ใช่รูปแบบของ value หรืออะไรทั้งนั้น ก็ เอช อี ที เอช ก็จะเป็นบริษัทเดียวกันแต่เป็นอ่าแต่เป็นตัวที่แปลงมาเป็น Australian dollar แล้ว แต่ว่าอ่า distribution หรือว่า unit ที่จะได้ปันผลกลับมาเนี่ยมันมันจะต่างกันนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะได้เหมือนกับตัวนี้จะได้เยอะกว่านะ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ พอตัวเมื่อกี้มัน ศูนย์จุดหก นะครับอ่าตัวนี้เพิ่งจะเพิ่งมีปีหนึ่งเพิ่งจะเริ่มได้ปีหนึ่งครับสำหรับ H เพราะนั้นเราก็มาดูที่ performance สิว่า เอ๊ะ มันมีปัญหาอะไรไหม performance ก็ไม่มี เพราะนั้น โอ้โหสามอันนี้เยอะกว่า เยอะกว่าตัวตัวเอ่อ original อีกนะครับ ตัว H สามสิบจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นปีหน้าคุณก็มีโอกาสได้ปันผลแน่ๆนะครับผม ได้ปันผลสวยๆเลยล่ะนะ ก็ อี ที เอฟ ในแพ็กเกจเนี่ย ถ้ามันมีบริษัทไหนเจ๊งเขาจะขายทิ้งไปแล้วเอาบริษัทอื่นเข้ามา คือเขาจะมีการซื้อขายภายใน อี ที เอฟ ซื้อขายหุ้นที่มันอยู่ในแพ็กเกจเนี่ย มีการซื้อขาย มีการจัดแจงตลอดเวลา ถ้าเขาทำกำไรได้ สมมติขึ้นบางตัวเขาซื้อไว้แล้วมันขึ้นเหมือนสูงเขาตัดขายเขาเก็บกำไรออกมาแล้วเขาก็ซื้อใหม่อะไรประมาณเนี้ย มันก็จะมีการที่มีความเคลื่อนไหวอยู่ในนั้นนะแล้วมันก็จะเป็น เงินกำไรที่เขาสั่งสมไว้เป็น capital return รอจ่ายกลับมาพร้อมกับปันผล นี่คือข้อดีของ อี ที เอฟ อีกข้อหนึ่งนะครับ ที่หุ้นเดี่ยวไม่มีเนาะ ก็มาดูว่า เอ๊ะตะกี้ให้ดู เอ็น ดี คิว ก่อนแป๊บนึง เอ็น ดี คิว นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าว่าอ่ามีตัวไหนที่มันน่าสนใจบ้างที่มันปันผล per unit เนี่ยมันได้ดี แต่อย่างที่บอกไว้ ตีไว้เลยเวลาคุณดูจำนวน unit เวลาคุณเข้าไปซื้อใช่ไหมล่ะ ก็เหมือนกับคุณมีเงินจำนวนหนึ่งคุณเข้าไปซื้อ คุณต้องดูว่าไอ้หุ้นที่คุณซื้อเนี่ยคุณได้กลับมากี่ unit ไอ้ไอ้คำว่า unit เนี่ย มันก็คือ เงินในนะมันเป็นเงินรายได้เงินในอนาคตของคุณอะให้ตีไป unit ละดอลสมมุติว่าคุณซื้อ สี่ร้อย unit คุณก็ตีไปเลย คุณก็รู้ในหัวเลยว่า คุณจะได้กลับมาปีละประมาณ สี่ร้อย เหรียญประมาณนี้แค่ สี่ร้อย unit นะนี่มันเป็นการที่เราเอาเงินของเราไปซื้อรายได้นะครับผมรายได้ที่จะอยู่กับเราไปในอนาคต เพราะมันเราไม่ได้เราไม่ได้แค่ปีเดียวนะ ถ้าเราถือแล้วก็ไปได้ได้ไปทุกๆปีนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าไอ้สี่ร้อย unit ที่เราซื้อเนี่ย ปีนี้มันได้ สี่ร้อย ปีหน้ามันก็ได้อีกนะครับผม คุณมีกี่ unit มันก็ได้ มันก็ได้ของคุณไปทุกๆปีแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพยายามสะสม unit ให้เยอะๆ แล้วคุณมีสักหมื่น unit สองหมื่น unit สามหมื่น unit แบบเนี้ยกระจายออกไปนะไม่ใช่ว่าตัวเดียวสามสี่หมื่น unit ไม่ใช่ กระจายออกไปหลายๆตัวตัวหนึ่งหมื่น unit อีกตัวหนึ่งหมื่น unit อีกตัวหมื่น unit อะไรแบบนี้มันก็กระจายออกไปเพราะบางตัวอาจจะได้น้อยบางตัวอาจจะไม่ได้ก็จะไปได้ตัวอื่นทดแทนอะไรแบบนี้นะครับผมเพราะนั้นมันอยู่ที่ strategy อยู่ที่การวางแผนของแต่ละคนในการเล่นหุ้นในการซื้อ แต่สำหรับผมเท่าที่ศึกษามาอ่านหนังสือมาศึกษามาดูมาแล้วก็ทำเองเนี่ย พยายามช้อนซื้อไปเรื่อยๆ เวลาราคาตกลงมาต่ำๆก็ช้อนช้อนซื้อเก็บไว้เพราะฉะนั้นซื้อเก็บไว้สะสม unit สะสม unit ให้ได้มากที่สุดเนี่ยคือการที่คุณจะสามารถอยู่ในตลาดได้นะครับ แต่คุณต้องมั่นใจด้วยว่าไอ้บริษัทต่างๆ ที่คุณถือจะต้องไม่เจ๊งนะครับ จะต้องอยู่เราไปนานๆอ่าตัวนี้ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เหรียญเลยนะครับ อ่าปันผลมาสอง สองครั้งต่อปีเหมือนกันก็คือ ไม่ไม่ถึงเซน อันหนึ่งกับกับอีกอันหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่ง unit ก็อ่าตีไปซะปีละดอลกว่าต่อหนึ่ง unit นะครับ อันนี้มันไม่รวม capital return นะ capital return นั่นต่างหาก อันนั้นเดี๋ยวคุณ บางปีก็ได้บางปีก็ไม่ได้ อันนี้ค่อนข้างที่จะจ่ายอ่า distribution เนี่ย dividend อันนี้คุณได้อยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้ค่อนข้างที่จะจ่ายแน่นอน ก็ตีไปเหมือนเดิมอย่างที่บอกไว้ให้คิดไปในหัวเลยว่า unit ละดอลนะครับ โอกาสที่คุณจะได้คือ unit ละดอลมันอาจจะไม่ถึงอ่ะบางบางทีอาจจะไม่ถึงมากแต่แต่ให้คิดแบบนั้นไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอื่นกันมั่ง ถ้าอยากรู้ว่ามีบริษัทอะไรไปที่ Key Fact นะครับอ่า Top สิบ Holding หรือว่าไปที่ All ก็ได้ก็จะมีบริษัททั้งหมดนะครับ Tesla Microsoft Amazon Apple Alphabet ก็คือ Google YouTube และ Facebook Adobe Netflix ประมาณนี้ Netflix ก็อยู่ในนี้นะครับ ก็ PayPal ตอนนี้ PayPal กับ Square นะครับ มาแรงหมายถึง ธุรกิจทางด้านการเงิน เทคโนโลยีการเงิน Square กับ PayPal ที่มาแรง นี่มี Starbucks มี T-Mobile T-Mobile ก็ โทรศัพท์ของอเมริกาก็เหมือน ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็น True แบบนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูให้ดูตัวอื่นกัน จะดูว่าตัวไหนที่ มันปันผลได้ดีบ้างอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดู ตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็คือคริปโตนะครับ คริปโตเพิ่งจะ add เข้ามาในตลาดสอง week ที่แล้วนะครับ มันจะเป็น รวมบริษัทที่เกี่ยวกับ การเงินด้านคริปโตนะครับผม เนี่ยครับ ซึ่งบริษัทเหล่านี้เนี่ย อาจจะเป็นธนาคารดิจิตอลในอนาคต ก็ได้มีโอกาสสูงที่ มันอาจจะไม่ได้แข่งกับค่าเงินหรือว่ามา beat ค่าเงินแต่ว่ามันอาจจะอยู่กับค่าเงินแต่เป็นอีก currency หนึ่งก็คือเป็น digital currency ที่จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือมันจะแบ่งเบากันไประหว่างเงินกับดิจิตอลมันจะควบคู่กันไประหว่างคริปโตเคอเรนซีกับ money มันจะควบคู่กันไปตรงนี้จะมีทั้ง Square ทั้ง PayPal มีหมดเลย แล้วเขาจะ add เข้ามาเรื่อยๆนะมันจะไม่จบแค่นี้แพ็กเกจนี้นะครับ มันจะมีมาเรื่อยๆบริษัทที่ ดูแล้วโอเคหรือว่าดูแล้วน่าเชื่อถือดูแล้วมีโอกาสโตเขาจะ add เข้ามาซื้อเข้ามานะครับ แล้วก็เอามาให้บริษัทพวกนี้มาทำกำไรให้เรานะครับใน อี ที เอฟ ถ้าคุณถือ อี ที เอฟ ตัวนี้นะครับ ราคาก็ยังไม่สูงมาดูที่ เอ็น เอ วี Unit ที่ สิบจุดเจ็ดแปด เหรียญนะครับ ก็ เอาไปศึกษาดูตัวนี้ยังไม่มีปันผลเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาเนาะเรายังไม่รู้ว่าจะปันผลเท่าไหร่อะไรไงแต่ให้เราดูที่ performance ถ้า performance ดีขนาดนี้นะครับ ก็มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่มีโอกาสได้ปันผลในปีหน้านะครับก็อาจจะตกลงมานิดหน่อยตัวนี้คริปโต ยังไม่นิ่งเพราะว่าเพิ่งออกคลอดเพิ่งคลอดมาได้สองอาทิตย์ต้องปล่อยมันไปก่อนทีนี้เรามาดู ผมก็จำไม่ได้ว่าตัวไหนมันมันทำเงินได้ดีมั้งเดี๋ยวจะลองหาดู บี บี โอ แซด มัน ตัวนี้ตก สองจุดสี่ เหรียญนะครับ per unit อ่ามันจะมีตัวที่เกี่ยวกับ เดี๋ยวขอดูไปทีละ random ดูนะครับ เอาตัวนี้ก็ปันผล ปีละสองครั้งเหมือนกันนะครับ อ๋อไม่ใช่นี่ปีละสี่ครั้งเลยนะครับ quarter ละครั้งศูนย์จุดอันนี้เราก็ต้องมาบวกกันว่า โอ้ตัวนี้ก็ not bad ครับ โอเคเรามาดูกัน ตีไป สามสิบ เซนบวกกับ ยี่สิบ เซนนี่ประมาณ ห้าสิบ เซนละ ครึ่งแรกนะ แล้วก็ครึ่งที่สองอีก สี่สิบ เซน เพราะนั้นก็ ประมาณ เก้าสิบ เซนก็ปีหนึ่งก็ประมาณ หนึ่ง ดอล per unit เหมือนกันนะตัวนี้ ยู แม็ก ราคาเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ ราคา ยี่สิบสอง ราคาถือว่าสูง สูงนิดนึงนะครับผม ยี่สิบสอง แต่ก็ไม่สูงมากนะ บางตัวมัน มัน สองร้อย สามร้อย ราคานี่ยังถือว่าโอเคที่ยังจะจับต้องได้และปันผลได้ดีด้วย ปันผลดีนะครับตัวนี้ ก็อย่างที่บอกอะคิดไปเลยปีหนึ่ง unit ละดอล สะสมกองทัพทำเงินให้เราในอนาคตทำเงินให้เรา แต่อย่าลืมว่าการที่คุณจะซื้อหุ้น คุณซื้อไปแล้วเนี่ย คุณเริ่มซื้อปีนี้เนี่ย คุณจะเริ่มได้รับปีหน้า เพราะฉะนั้นคุณจะมี gap ที่คุณจะไม่ไม่ได้รายได้เนี่ย ปีหนึ่งจนกว่าคุณจะได้ปันผลปีหน้า คุณถึงจะเริ่ม continue ได้รายได้ไปทุกๆปีนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะมี gap หนึ่งปีแล้วคุณเริ่มปีนี้ ปีนี้คุณยังไม่ได้อะไรหรอก คุณจะไปเริ่มให้ให้ตีไปเลยปีหน้าถึงจะเริ่มได้ประมาณนี้นะครับผมถึงจะเริ่มเห็นผลนะ นี่คือการ ลงทุนในตลาดหุ้นใช้เวลาหน่อย แต่ถ้าคุณจะเริ่มเห็นผลชัดๆเลยจริงๆเลยก็คือให้เวลามันเลยสามปีถึงห้าปีขึ้นไป คุณจะเห็นละเริ่มเห็นแต่ให้สะสมไปเรื่อยๆ ถ้ามีเงินพยายามไม่ต้องไปฝากธนาคารมากพยายามเก็บเอามาซื้อหุ้นดีกว่า เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะโตงอกเงยมากกว่า เงินทุกบาททุกสตางค์มันมีโอกาสโต ในตลาดหุ้น แต่ถ้าฝากในธนาคารโอกาสโตก็น้อยหรือว่าเงินเก็บไว้ในกระปุกก็ไม่มีโอกาสโตเลยนะครับผม อันนี้ก็ต้องเอาไปคิดดู performance ดีเพราะฉะนั้นปีหน้าตัวนี้ ยู แม็กซ์ ก็มีโอกาสได้อ่า ปันผลอีกแล้วนะครับ ได้กำไรดี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งมันจะมีคู่กันก็คือ YMAX อ่า maximum yield YMAX อยู่ไหนวะ เราดู YMAX ก่อนนะครับ นี่ YMAX อยู่นี่ <coughs> Equity Yield Maximizer นะครับ บางตัวถ้าถ้ามันไม่มีบริษัทบอกนะแต่เขาก็จะมีรายละเอียดบอกไปตรง overview ว่ามันจะมาจาก index อะไรนะครับผม หรือว่าเป็นบริษัทอ่ายังไง แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันทำกำไรยังไง มีข้อดียังไงนะครับผม ตัวนี้เจ็ดดอลเองนะครับ ถูกมาก โอ้ ถูกมากนะครับผม เจ็ดดอลเอง อ่ามาดู distribution โคตรโหดเลยนะ quarterly นะครับ ปีหนึ่งสิบเปอร์เซ็นต์นี่โคตรโหดเลยครับ อ่า ก็คือปันผลทุก quarter เหมือนกัน ก็คือปันผลปีละสี่ครั้งนะตัวนี้ สิบเซนสิบเซนยี่สิบ สี่สิบเซนห้าสิบเซนประมาณนี้ ก็ประมาณห้าสิบเซนถึงหนึ่งเหรียญ แต่ก็น่าจะ continue พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ผมว่ายังไงก็ต้อง มีโอกาสก็ตีไป unit ละดอลเหมือนเดิมนะครับผมตีไปประมาณนั้นแหละ ก็ค้าค่ากันไป เพราะเราไม่ได้ถือตัวเดียวเราถืออ่าหลายตัว ก็ต้องค้าค่ากันไปนะครับ แต่ใน Commonwealth บอกว่าปีนี้ตัวนี้มันให้มาสองดอลกว่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าก็ตีไป YMAX ก็ก็ unit ละดอลนั่นแหละ อ๋อ เพราะว่าตรง dividend นี้มันยังไม่ได้รวมกับ Capital Return มาจะมี Capital Return เข้ามาใน Commonwealth มันถึงเขียนว่าสองดอลกว่านั่นเองนะครับผม ให้ตีไปเลยเวลาเราซื้อหุ้นหรือว่าสะสม unit เราเอาเงินไปซื้อเนี่ย ให้ดูจำนวน unit ไปเลย นั่นคือเงินที่เราจะได้รับกลับมาว่ามันเป็นกี่เหรียญ ตีไปเลย unit ละดอลถ้าคุณจะซื้อ อ่าสองหมื่น unit คุณก็คุณก็ดูเลยเฮ้ยสองหมื่น unit ว่ะให้คิดไปเลยว่านั่นคือเงินที่คุณจะได้รับกลับมาปีหน้า คือประมาณสองหมื่นเหรียญถ้าสองหมื่น unit นะประมาณนี้เพราะฉะนั้นคุณค่อยๆสะสม unit ไปเรื่อยๆนะครับผมมีเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีเนาะแต่จะต้องเป็นตัวที่มั่นคงแล้วเป็นบริษัทที่โอเคแพ็กเกจมันต้องโอเคแล้วผมอ๋อ ยู แม็ก มันเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับผมเป็นอ่าตัวของอเมริการวมตลาดหุ้นของอเมริกาห้าร้อยบริษัทนะครับโอเคยังไงก็ลองไปศึกษาดูนะหรือมีอะไรก็ถามหน้ากลุ่มได้นะครับผมเกี่ยวกับการลงทุนตลาดหุ้น อี ที เอฟ อะไรต่างๆนะครับก็ อี ที เอฟ เนี่ยณปัจจุบันคือการลงทุนที่ปลอดภัยที่สุดนะครับแล้วก็ได้ผลตอบแทนค่อนข้างที่จะเรียกว่าดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ